สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาแนะนำตลาดปากเกร็ดนนทบุรี มีตลาดให้ซื้อของมากมายทั้งสองฝั่ง ที่จอดรถก็สะดวกสบาย แค่ 20 บาทต่อชั่วโมง ฟากหนึ่งก็จะเป็นซอยร้านอาหารฮงเส็ง เป็นร้านอาหารติดริมแม่น้ำ เคยมากินแล้ว รสชาติดีอร่อย มีเชียวชวนชิมด้วย ส่วนด้านในตลาดก็จะมีร้านค้ามากมาย แล้วก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเพลินวันนี้เราเข้ามากินก๋วยเตี๋ยว 3 ชาม ชามละ 20 บาท ซื้อ 3 ชามได้แถม 1 ชาม รสชาติก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเรือ มีทุกอย่าง เส้นเล็กเส้นใหญ่ แนะนำให้มากินเลย เดินเข้าซอยไปนิดเดียว ส่วนอีกฟากหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตลาดเก่าๆ ส่วนใหญ่ก็จะขายพวกเครื่องสังฆภัณฑ์ต่างๆ แล้วก็ติดอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา มีให้ซื้อของซื้ออาหารปล่อยปลาด้วย เพลินวันนี้มาเป็นวันอาทิตย์ คนร้านขายแล้วก็มาสาย ร้านขายของก็เลิกขายไปหลายร้านละ ซึ่งเรามาถึงเกือบบ่ายแล้วล่ะ แม่ค้าก็เริ่มเก็บของ แต่บรรยากาศก็ยังดูดีอยู่ แล้วก็จะมีร้านค้าอยู่ข้างใน ตรงนี้เป็นทางเดินเข้าตลาด อีกฟากหนึ่ง จากท่าเรือ ด้านในก็จะเป็นร้านขายเครื่องสังฆภัณฑ์ต่างๆ เยอะแยะ ราคาไม่แพง แนะนำว่างๆก็ให้มาเดินเล่น เดินซื้อของ เพลินวันนี้ร้านก็ปิดไปหลายร้านเหมือนกัน น่าจะเป็นวันหยุด ร้านขายเครื่องสังฆภัณฑ์ ของฝากของใช้ต่างๆ ด้านใน แล้วก็มีร้านขายชุดนักเรียนด้วย เห็นเขาบอกว่าราคาถูก ก็มีเห็นพ่อแม่พาเด็กๆมาซื้อมาลองราคาถูก มาซื้อเยอะเหมือนกัน เห็นมาซื้อเยอะ นอกจากร้านขายเครื่องสังฆภัณฑ์แล้วเนี่ย เดินไปด้านในก็จะมีร้านขายพวงหรีด ร้านทำผมผู้ชาย ร้านทำผมผู้หญิง เป็นตลาดเก่าๆ และโดยเฉพาะนี่ที่สำคัญ เป็นโรงงานทำขนมเปี๊ยะ มีพนักงานชาวต่างชาตินั่งผลิตกันเต็มเลย ทำขนมเปี๊ยะไส้ถั่ว ขอบอกว่าอร่อย จากที่ถามก็คือขาย3ลูก ไอ้6ลูก35บาท แต่ถ้าขายส่งเรารับไปขายเนี่ยน่าจะถูกกว่านี้ต้องมาคุยกับทางร้านเอง ก็มีหลายร้านที่เป็นโรงงานผลิตขนมเปี๊ยะ พนักงานก็นั่งปั้นนั่ง อบ กันเห็นมีหลายร้านเหมือนกัน ใครจะซื้อไปขายก็เนี่ยมาติดต่อที่ท่าน้ำตลาดปากเกร็ดได้เลย เพลินวันนี้มาวันอาทิตย์ร้านก็มีปิดไปเยอะเหมือนกันถ้าวันธรรมดาน่าจะ มีของขายเยอะมากกว่านี้ นี่พอเราก็เดินเล่นเข้ามาเรื่อยๆเนี่ย ก็จะ เป็นทางแยกไปอีกด้านหนึ่งของตลาด ด้านในก็จะเป็นร้านขายพวกของเก่าๆกระตงกระติกน้ำ พวกเครื่องดักหนูก็มี หลากหลายแหดักปลา รุ่นอายุ เกิด ปี 2505 ขึ้นไปน่าจะรู้จักพวกเด็กรุ่นใหม่นี่น่าจะไม่ค่อยรู้จักหรอกพวกของที่วางขาย ตามนี้ เดินเข้ามาเนี่ยก็จะมาทะลุอีกด้านหนึ่งของตลาด ก็มีขายซาลาเปา แล้วก็มีร้านขายไอติม อยู่ด้านท้ายอีกด้านหนึ่งของตลาด ลองซื้อกินไอติมเจ้านี้ก็อร่อยแล้วก็เขาขายส่งด้วยนะใครจะ ซื้อไปทำบุญอะไรต่างๆเนี่ยก็มาติดต่อที่ร้านนี้ได้ มหาชัยก็มหาชัยเถอะ ร้านนี้อร่อยแล้วก็ไม่หวานมากขายถ้วยละ20 บาท เท่าที่จำไม่ผิดเห็นเขาบอกว่าเทิดเหมาเป็นถังไปทำบุญอะไรเนี้ยก็ประมาณ 1,700 ด้านในก็จะมีภาพศิลปะไอ้ภาพถ่ายสมัยร.5 สมัยยุคเก่าๆเนี่ยมาเดินดู แล้วก็จะมีศาลเจ้าแม่ทับทิม ก็เข้ามาไหว้ขอพรขอโชคขอลาภ ให้ค้าขายเจริญรุ่งเรืองมีสุขภาพแข็งแรง แนะนำก็ ลองเข้ามา ขอพรเจ้าแม่ดู อันนี้คืออยู่ด้านท้ายตลาดนะจากที่ท่าเดินที่เราเดินเข้ามาก็จะมาเจอเดินไม่ไกล เดินแป๊บเดียว ก็ถึงท่าน้ำละ อากาศก็กำลังดีไม่ร้อนมาก ส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยรู้จัก อันนี้เดินย้อนกลับมาก็จะมาเจอร้านทำผม ผู้หญิง แล้วก็มีร้านของเล่นเด็กๆ รุ่นเก่าๆอ่ะ เด็กยุคนี้ไม่ของพวกนี้คงไม่เล่นกันแล้วละ ก็จะมี พวก เอามาเป็นของฝาก เอามา ตั้งโชว์ อันนี้ร้านขายชุดนักเรียน รองเท้านักเรียน มีเยอะแล้วก็เห็นคนมุงกันเยอะอ่ะ น่าจะขายถูก น่าจะขายถูกอยู่ ว่างๆก็แนะนำให้มา เดินมาซื้อของ ใครจะซื้อของไปทำบุญทำสังฆทานนี่ก็มาซื้อที่นี่ ด้านข้างๆก็จะมีวัด แต่เผอิญวันนี้ไม่ได้เข้าไปในวัด เผอิญต้องรีบกลับ อันนี้ทางออก ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าตลาดบริเวณรอบๆถนนสองฟาก มีร้านขายก๋วยเตี๋ยว คนมากินเยอะ ด้านข้างตลาดปากเกร็ดก็จะเป็นวัด แล้วก็บริเวณรอบๆ รอบๆนี้ก็จะเป็นตลาด ขาย อาหารขายของหลายอย่างทั้งสองฟาก ส่วนใต้ทางด่วนก็จะเป็นที่จอดรถ ชั่วโมงละ20ไงเนี่ย แนะนำให้มาว่างๆก็ ลองมาเที่ยวกันดู ถ้าผ่านมาทางนี้ ที่จอดรถสะดวก มาถึงก็เข้ามาจอดได้เลย แล้วพบกันคลิปหน้านะจ๊ะ ขอให้มีความสุขความเจริญเงินทองไหลมาเทมาทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะ บ๊ายบาย